เอาครับกลับสวัสดีทุกคนนะครับ อยู่กับเกม Dead by Daylight นะครับผมเออวันนี้ผมจะมา เออวิธีการเก็บแรงค์นะฮะ ก็คือไม่มีอะไรมากก็เดี๋ยวผมจะเข้าไปบอกภายในเกมอีกทีหนึ่งโอเค ตามเข้าไปดูเลยฮะ ตอนนี้เราน่าจะเจอผีโหดนะก็อันดับแรกก็เนี่ยฮะ เห็นกล่องเครื่องมือไหมเนี่ยมีแค่นี้เองที่พยายามเก็บแรงค์เรา วิธีทำลายตะขอให้ได้สองอันอะโอกาสที่มันได้แรงค์ก็สูงอยู่นะฮะแล้วก็นั่นแหละเป็นวิธีหนึ่งที่สามารถเก็บแรงค์ได้เรื่อยๆแต่ก็มีสิทธิ์เสี่ยงถ้าเกิดเรา ตายในเกมนั้นก็คือกล่องก็คือหายไปด้วย ก็อย่างว่านะฮะเกมนี้ก็อยากได้อยากได้อะไรก็ต้องแลกกันนะ มาดูกันนะฮะ โอเคน่าจะได้อยู่ เข้าไปดูของก่อนนะฮะว่ามีอะไรบ้าง โอ้กดหัวห้องกดออกชิปหายจอยใหม่ฮะ บักไปไหนอืมพอคุณ โอ้ยเจอเวลหนึ่งแรงสิบเอ็ดนะฮะทุกคน เป็นอะไรที่แบบ ไม่อยากเล่นด้วยนะฮะเพราะเราไม่รู้ว่าเขาปั๊มมาหรือเปล่านะฮะ โอเคผมขอกดออกก่อนแล้วกันไม่ไหวไม่ไหว กันไว้ก่อนดีกว่ามานั่งแก้ทีหลังด้วย กดเลยไป อืมผีใช้ของด้วย สาธุเกมนี้ขอให้รอดไปได้ด้วยเถิดโอ้ย โอเคเรามาเริ่มกัน อ่ามาถึงเจอตะขอเลย ได้อยู่ได้อยู่ ตะขอแถมเครื่องปั่นไฟ เจอผีล่องหนด้วย เอาละเราต้องเล่นดีๆฮะ เดี๋ยวไปหาเพื่อนก่อนนะฮะ อยู่ตรงผมอะใจเย็นใจเย็น ปั่นไฟอยู่ใกล้ๆ ผมต้องทำผลงานบ้างละ เพื่อนนอนรอไปก่อนนะเพื่อนผีมันเฝ้าอยู่ ชิบหายวิ่งมาหาพี่อะครับ ทำไมต้องขอต่อเลย โอ้ยเกือบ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  ไอ้ที่ปั่นไฟแล้วแบบเครื่องเงียบๆบ้างไหม โอ้ย เครื่องที่สองมาแล้ว ขอให้เครื่องที่สามเป็นที่ผมด้วยเถอะ ไอ้เหี้ยมาแล้วชิบหาย ซ่อมต่อซ่อมต่อซ่อมต่อฮะซ่อมต่อ ดิ้นทำไมอะครับพี่โอ้โห เอาทุบทีเดียวตายเลยโอ้ยเป็น perk ของผี เอ็นเอ้ย ตัวอื่นมันก็ไม่ไล่มาไล่กูไอชิบหายเอ้ย เวรกรรมเอ้ยเวรกรรม ดูดิจะมีใครมาช่วยไหมฮะวัดกันไปเลยฮะใจคนฮะ มันรู้กันไป ยังซ่อมเครื่องปั่นไฟต่อไปนะฮะทั้งที่ประตูเปิดแล้วนะฮะ ครับพี่ไวๆหน่อยครับพี่ พี่เร็วพี่พี่ครับ วิ่งแล้วพี่วิ่งเลยวิ่งเลยพี่วิ่ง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  วิ่งก่อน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  โอ้ย thank you คิดว่าไม่มีคลิปโอ้ย จบแล้วไม่ได้ ช่วยไหมช่วยไหมช่วยไหมแต่ผีมันมีเติร์กตบทีเดียวตายนะมึง เวรแล้วไปไปก็ได้ โอ้ย ครับจบกับไปเกมแรกเรียบร้อยนะฮะโอ้ย สายเก็บเตอร์สายเก็บแรงฮะ โอ้ยโอเค ก็เนี่ยครับจบแล้วเกมแรกเอาเพื่อนเราไม่รอดชิบหายขอโทษครับ โอเคงั้นตัดคลิปไว้แค่นี้ครับขอบคุณที่รับชมครับผม